Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number seventeen. E look, ask and answer. ให้นักเรียนดูภาพและเขียนประโยคคำถามและคำตอบ มีทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ซึ่งในแต่ละข้อนะคะจะมีประธานแล้วก็กริยามาให้นักเรียนแล้ว ตอบคำถามว่าสิ่งที่เขากำหนดมาให้ตรงเนี้ยตรงกันกับภาพที่เขากำหนดมาให้หรือเปล่า ถ้าตรงก็ต้องตอบ yes ไม่ตรงก็ต้องตอบ no นั่นเองค่ะ โครงสร้างประโยคคำถามมีดังนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วย can ประธาน แล้วก็กริยานั่นเอง ซึ่งตรงเนี้ยเขามีประธานแล้วก็กริยามาให้แล้ว ประโยคคำตอบ ถ้าตอบ yes ก็ต้องเป็น yes comma ประธาน ตามด้วย can yes can ถ้าไม่ใช่ล่ะ หรือไม่ได้ก็ต้องเป็น no comma ประธาน can't no can't โอเค เรามาดูข้อหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่เขากำหนดมาให้เลยค่ะ Number one she cook she cook she ก็คือเขาหมายถึงผู้หญิงคนนี้นะคะ cook ก็คือทำอาหารนั่นเอง นักเรียนเขียน can แล้วก็เครื่องหมายคำถามไว้เลย ส่วน she cook ตัวนี้นักเรียนก็ยกลงมาใส่นะคะ เพราะฉะนั้นประโยคคำถามก็จะได้ว่า can she cook can she cook นักเรียนดูหน้าเขาสิคะ หน้าเขาแฮปปี้ไหม ไม่แฮปปี้จะต้องตอบ yes หรือ no เอ่ย ตอบ no นั่นเองค่ะ No she can't no she can't ตอบ she เพราะว่าอะไรประโยคคำถามตัวนี้เป็น she อยู่แล้วนะคะ ต่อไป number two he ride a bike he ride a bike ข้อนี้เขามีประธานกริยากรรมมาให้ นักเรียนก็ขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วย can ตามด้วยอะไรคะ เครื่องหมายคำถามนั่นเอง ส่วนตรงนี้เขากำหนดมาให้ก็เขียนลงไปเลย เพราะฉะนั้นประโยคคำถามนี้ก็จะได้ว่า Can he ride a bike Can he ride a bike นักเรียนดูหน้าเขาซิหน้าตาเขาแฮปปี้ใช่ไหมคะ เขาปั่นจักรยานได้ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ yes he can yes he can Number three she fly she fly she ก็คือผู้หญิงคนนี้ fly คือบิน ขึ้นต้นด้วยอะไรเอ่ย can ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม Can she fly Can she fly เขาบินได้ไหม เขาบินได้ไหมคะนักเรียน ภาพกับคำตรงเนี้ยที่เขากำหนดมาให้ตรงกันไหมคะ เขากำลังร้องเพลง แต่คำกริยาตรงนี้หมายถึงบิน fly แปลว่าบิน มันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็น no she can't no she can't Number four a bird sing a bird sing a bird ก็คือนกหนึ่งตัว sing คือร้องเพลง ประโยคคำถามก็จะได้ว่า can a bird sing Can a bird sing นกร้องเพลงได้ไหม คำตอบ yes หรือ no เอ่ย ตอบ yes ตรงนี้หมายถึงนกหนึ่งตัวใช่ไหมคะ เวลานักเรียนตอบ นักเรียนไม่ต้องยกคำนี้ลงไป นักเรียนต้องใช้สรรพนามแทนค่ะ ถ้า a bird เป็นผู้ชายนะ ใช้คำว่า he ผู้หญิงใช้คำว่า she หรือถ้าเป็นสัตว์สิ่งของต้องใช้คำว่าอะไรเอ่ย ใช้คำว่า it นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ it แทนนกหนึ่งตัว คำตอบก็คือ yes it can. Yes, it can. And the last one, number five, a snake jump. A snake jump. Snake ก็คืองู jump กระโดด งู กระโดด ประโยคคำถามที่จะต้องเขียนลงไปก็คือ can a snake jump? Can a snake jump? ข้อ สี่ กับข้อ ห้า เนี่ยหมายถึงสัตว์เหมือนกันเลย สัตว์หนึ่งตัวเราต้องใช้สรรพนามอะไรแทนเอ่ย it นั่นเองค่ะ ประโยคคำถามก็จะได้ว่า can a snake jump? Can a snake jump? งูมันกระโดดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็น no, it can't. No, it can't. งูกระโดดไม่ได้ คุณครูก็ได้สอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเจ็ด เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะทุกคน Thank you for watching. บ๊ายบาย.